ตอนนี้นะคะเราก็จะทำ ice bucket รับคำท้าของ Snowbell นะคะ ก็จะมีน้องมดมาเป็นเพื่อนกับกิฟนะคะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราทำเนี่ย เราจะไม่ได้ทำในพื้นที่ที่ธรรมดา แต่ว่าตอนนี้เราอยู่บนเขาอุทยานแห่งชาติแม่วง ซึ่งมีอุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียส ตอนนี้มีทั้งลม หมอก ฝนและบรรยากาศที่หนาวเหน็บแสนทรหดขนขานมาก
ฝน
ก็ตอนนี้เรา
แค่น้ำนี่ก็เย็นแค่น้ำที่นี่นะก็เย็นแย่แล้วนะคะ
แค่น้ำเย็นแล้วเรา กิจกรรมนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเราเห็นว่ามันเป็นโครงการดีที่แบบจะเชิญชวนหลาย ๆ คนมาทำบุญกับเรา แต่ว่า
ทำบุญให้
มาทำบุญ เราสองคนรายการสุโขทัย64จะทำบุญให้กับป้าศรีนวลป้านวลนะคะ
ป้านวล
ที่เป็นมะเร็งปากอยู่ที่
ใช่อำเภอกงไกรลาศ
อำเภอกงไกรลาศแล้วถ้าใครได้รับคำท้าต่อจากนี้ไปก็จะสามารถไปช่วยใครก็ได้ที่เขาได้กำลังประสบภัยหรือว่าเป็
ใช่
นประสบโรคร้ายหรือว่าอะไรก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะถือว่าตอนนี้ก็ในสุโขทัยก็นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นกิจกรรมดีๆที่พวกเรานะคะ
จะไม่ใส่น้ำแข็งเลยเดี๋ยวก็จะผิดคอนเซปต์เขาเอาซัดเทมา
อันนี้ นี่นะคะน้ำแข็ง
เทมารวมกัน เอา
อ่ะ
พร้อม
<laughs>
เดี๋ยวเราจะขอความร่วมมือให้ตากล้องเรามาช่วยหน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้ตากล้องนะคะมาช่วยจัดการเรา <laughs> อุ้ยหนาวมาก
เอาเย็นเย็นเดี๋ยวเรารีบอาบน้ำเดี๋ยวป่วยนะคะสำหรับคนต่อไปนะคะ
ก็ ขอท้าต่อนะคะ พี่หมอพิชิตบ้านคุณหมอเวดดิ้งสตูดิโอนะคะร้านเวดดิ้งนะคะ
แล้วก็พี่ชาตินะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัย
การท่อง ใช่แล้วก็
รวมไปถึง
พี่ฮู
พี่ฮู สุโขทัยแมกกาซีนนะคะ ก็ขอให้รีบทำคำขอให้เมื่อเห็นคลิปของเราแล้วนะคะ ก็ร่วมกันทำบุญกับ ice bucket นะคะที่
ใช่
<laughs> ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้มดกับพี่กิฟขอลาไปที่ช่องเย็นอุณหภูมิ 17 องศาและหมอกและสายฝนแค่นี้ สวัสดีค่ะ
สิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้ เธอคือคนที่ฉัน